เวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษกำลังใกล้เข้ามาแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ สัมมนาออนไลน์แรกแห่งปี สองพันยี่สิบสาม Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกหก เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น สด และมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า ยังมีคอร์สสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาและน่าสนใจอีกหลายคอร์ส คอยติดตามในเร็วๆนี้ ความจริงที่หลายคนกลัว ไม่กล้าที่จะคาดการณ์ยอมรับกับมัน สรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไป เจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ จุดเริ่ม จุดเปลี่ยน และจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ มุมมองบูรณาการ เศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้ผ่านเลขที่บัญชีตามนี้ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ ต้องบอกว่านับตั้งแต่ปัจจุบันนะครับไปและในอนาคตนะครับ ความเสี่ยงและภัยคุกคามจากเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่น เอ ไอ นะครับ Artificial Intelligence นะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ หรือว่าเรื่องของ Robot หุ่นยนต์นะครับ เรื่องของ ioT Internet of Things นะครับ แล้วก็เรื่องของ Automation นะครับ ระบบอัตโนมัติต่างๆเนี่ยนะ มันจะเอ่อเรียกว่ามีผลกับชีวิตมนุษย์เรามากขึ้นมากขึ้นนะครับ หลังจากที่อาจจะผ่านช่วง Great Reset แล้วเข้าสู่ New Start นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าใจนะ ยังไม่มีความรู้นะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับ อย่าง เอ ไอ Robot นะครับ ioT แล้วก็ Automation เนี่ย แนะนำนะครับ ท่านควรจะหาข้อมูลหาความรู้ หรือถ้าพอมีความสามารถนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะ Gen Alpha Gen Z นะครับ ใครมีลูกหลานในรุ่นนี้นะ ก็ต้องให้ฝึกนะครับ เรียนนะ โดยที่เหมาะสมเนี่ยควรเรียนเกี่ยวกับพวก สเต็ม นะครับ พวก Science วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนะครับ Engineering วิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็ให้มีความเชี่ยวชาญในทาง Mathematics เพราะมันจะมีผลในการปรับอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับพวกอัลกอริทึมต่างๆนะ ซึ่งอยู่ในพวกระบบ เอ ไอ Robot นะครับ ioT แล้วก็ Automation นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาชวนคุยว่าความเสี่ยงและภัยคุกคามจากเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะครับในอนาคตนะต่อทางการทหารนะเราจะเห็นว่า นะอย่างในกรณีที่มีสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนนะครับเราเห็นแล้วว่านะมีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะซึ่งไม่ใช่ นะเป็นการสู้รบเหมือนสมัยโบราณ นะครับนะมีการใช้ระบบอัตโนมัติมากขึ้นนะอย่างเช่นยานไร้คนขับนะ ยู เอ วี ที่เรารู้จักกันในนามว่าโดรนนั่นเองนะเราเห็นโดรนของทางฝากฝั่งนะของทั้งรัสเซียของทั้งยูเครนนะครับเราเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์สงครามใหม่ๆนะซึ่งไม่ได้ใช้คนนะครับนะเข้าไปนั่งขับมัน นะไม่ได้เข้าไปประจำการพร้อมกับนะครับยานพาหนะนั้น นะครับนะด้วยความก้าวล้ำทันสมัยนะครับของเอ่อเทคโนโลยีนะไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Robot ioT นะครับการควบคุมจากระยะไกลการสั่งการจากระยะไกลหรือระบบอัตโนมัติต่างๆนะซึ่งใช้สมองกลต่างๆนะครับเมื่อผนวกเข้ากับความก้าวหน้าทางด้าน quantum computing นะครับการคิดคำนวณควอนตัมนะซึ่งอีกหน่อยเราจะเห็นว่าจะมีหุ่นยนต์นะมีระบบ เอ ไอ นะมี Internet of Things มีระบบ Automation นะครับพวกยาน รบต่างๆนะครับหุ่นยนต์ต่างๆขับเคลื่อนเองได้มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความเสี่ยงและภัยคุกคามต่อไปนะในโลกอนาคตนะครับซึ่งเราเห็นแล้วนะนะว่าอาวุธใหม่ๆเนี่ยเป็นอาวุธที่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับดีไม่ดีมีสมองกลนะครับนะซึ่งมันสามารถคิดวิเคราะห์เองด้วยนะครับด้วย เอ ไอ อัจฉริยะเนี่ยนะครับปัญญาประดิษฐ์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะต่อไปอาจจะเป็นไปได้นะ ที่ทหารนะอาชีพทหารเนี่ยก็อาจจะถูกผลกระทบนะครับจาก การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเหล่านี้นะ เอ ไอ Robot ioT และ Automation เนี่ยนะในการที่มันสามารถทำงานได้เองนะครับนะมีกองทัพที่เป็น หุ่นยนต์นะสมองกลนะหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์นะซึ่งมันจะสามารถทำงานได้นะสามารถส่งสัญญาณไปในกลุ่มเครื่องนะครับเครื่องจักรนะหุ่นยนต์ของมันกันเองได้สื่อสาร นะซึ่งกันและกันได้นะในการวางแผนการวางยุทธศาสตร์การรบก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคตนะซึ่งมองว่าเป็นความเสี่ยงและภัยคุกคามจากเทคโนโลยีนะ มันไม่ว่าอาชีพไหนทุกอาชีพนะที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของนักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจการเงิน นะครับนักแต่งเพลงนะศิลปินนะนักประพันธ์นะครับหรือแม้แต่ทางการแพทย์นะครับการวินิจฉัยโรคต่างๆ นะครับ แล้วก็รวมถึงทางการอาหารด้วยนะเพราะฉะนั้นในโลกอนาคตนะทุกสาขาอาชีพจะมีความเสี่ยง นะในเรื่องของ ภัยจากเทคโนโลยีนะครับ เอ ไอ Robot นะ ioT Internet of Things แล้วก็ Automation นะครับ ระบบอัตโนมัติต่างๆนะหลายอาชีพที่ให้บริการอย่างเช่นพนักงานเสิร์ฟเติมน้ำมันนะครับผู้ขับรถโดยสารก็ถูกแย่งงานได้นะถ้าท่านไม่ปรับตัวนะไม่ทำความเข้าใจที่อยู่ร่วมกับมันนะครับนะโดยเฉพาะคนรุ่นอัลฟานะกับคนรุ่น Gen Z นะครับ รวมถึงอาจจะเป็น Gen Y ด้วยนะครับ ไปปลาย Gen Y จะมี เขาเรียกว่าบทบาทสำคัญกับชีวิตการทำงานของเราทีเดียวนะใครที่ไม่ได้เรียนสายสเต็มเนี่ยนะจะต้อง พัฒนาศักยภาพความสามารถของเองให้สูงขึ้นกว่า เอ ไอ เหล่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ